มาดูกระบะหลักหมื่นสิบคันรวด ท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะราคาหลักหมื่นไว้ใช้งาน ก็ลองตามเข้าไปชมไปพิจารณากันในคลิปกันได้เลยครับ มาดูกระบะ Isuzu มังกรทอง รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ รถกระบะยอดนิยมในยุคอดีตครับ เป็นเครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี สีสวย ล้อแม็ก พวงมาลัยพาวเวอร์โรงงานแท้ เล่มพร้อม ภาษีไม่ได้บอกครับ รถเปิดราคาที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ลองไปต่อรองกันนะครับ เจ้าของลงรูปภาพและข้อมูลไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับ แล้วก็ไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินกันครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูกระบะ Mitsubishi สตราด้า สองจุดแปด ครับ รถปี สองพันห้า ครับคันนี้ เครื่องดีเซลเทอร์โบ เกียร์ธรรมดา รถเป็นสีทูโทนดำเทาโรงงาน ไม่มีชนหนักเดิมๆ ภายในสวยสะอาด เบาะไม่มีขาด แอร์เย็น แม็กขอบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด ดอกเต็มใช้ยาว ปี ยี่สิบเอ็ด นี่ก็ควรจะต้องเปลี่ยนหรือใกล้จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ดอกเต็มแต่ถ้ายางตายก็ไม่น่าใช้นะครับ ความปลอดภัยของชีวิตสำคัญกว่าครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน วิดีโอคอลดูรถได้ครับ เจ้าของระบุไว้ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ ขอวิดีโอคอลดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆตรงปกไหมเป็นยังไง แล้วก็ค่อยไปดูรถตรวจสอบรถกันอีกทีหนึ่งครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินกันนะครับ คันนี้อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ สนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ มาดูกระบะ Mitsubishi สตราด้าอีกคันครับ คันนี้เป็น สองจุดแปด เป็น โฟร์ wheel drive นะครับ รถปี สองพันสาม อายุแก่กว่าคันเมื่อตะกี้ สอง ปีครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด เดิมๆ เสียงเพราะ เกียร์ธรรมดา ขับสี่ใช้ได้ เดิมบางไม่มีชน สีด้านบนหลังคา สันแก้ม มีริ้วรอยโค้งล้อบ้าง คัดสีสวยๆดำๆ รถบางไม่มีผุ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ แอร์เย็น ฟิล์มสวยทั้งคัน ล้อแม็กสวยสี่วง แม่แรงบล็อก ยางอะไหล่มี ภาษีไม่ขาด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาปี หกแปด ครับ เล่มทะเบียนเดิมขนส่ง เอกสารพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นเจ้าของระบุไว้ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าโดยส่วนตัวคิดว่าแรงครับ เพราะว่าสภาพภายนอกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในราคานี้ แล้วก็ดูจากปีด้วยครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูนะครับ คันนี้อยู่ตลาดหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยให้ครบถ้วนก่อนที่จะทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ต้องการขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดูกระบะ Ford Ranger แคปเปิดได้ครับ รถปี สองพันห้า เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันสุดๆ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุด พร้อมใช้ทางไกลได้แน่นอน ความร้อนนิ่งอัตราเร่งดี พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบาย ระบบแอร์ดีเย็นทั่วคัน วิทยุมีครบ ล้อแม็กขอบ สิบหก ยางปี สิบแปด ใช้ยาว ปี สิบแปด จะใช้ยาวได้ไงครับ ยางตั้ง แปด ปีแล้ว มันต้องเปลี่ยนครับ ระบบเบรกดี ช่วงล่างดี ยางอะไหล่มีครบ สภาพสีได้เดิมบางรอบคัน ภายในสะอาด ชัดสีสวยทั้งเส้น ฝาท้ายเปิดได้ปกติ ภาษีกุมภาปี หกหก ครับคันนี้ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับคันนี้ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเลยครับ ดูรายละเอียดให้ครบถ้วน ขอดูเล่มด้วยครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสาร ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูกระบะ Mazda Fighter กันครับ คันนี้เป็นปี สองพันห้า ดูจากรูปเป็นแคปเปิดได้นะครับ คันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power รถสภาพพร้อมใช้งาน ภายในสวยๆ เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวยไม่ผุ ราคาต่อรองได้ครับ เจ้าของระบุไว้ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้บอกปีภาษีลองสอบถามดูครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ลองไปต่อรองกันดูตามที่เจ้าของบอกว่าต่อได้ครับ รถอยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วค่อยแวะไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยให้ครบถ้วน แล้วค่อยทำการทำสัญญาซื้อขายโอนเงินจ่ายตังค์กันครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูสองคันรวดเลยครับ เจ้าของเดียวกัน คันแรกเป็นกระบะNissan Navara รถปี สองพันเจ็ด ครับ เป็นกระบะแคปเปิดได้ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา สวยแน่นพร้อมใช้ แอร์เย็นฉ่ำ ขับขี่ได้ทั่วไทย เอกสารโอน น่าจะตกคำว่าพร้อมนะครับ ภาษีปี หกเจ็ด คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ดูจากสภาพแล้วแรงไปนิดครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ คันที่สองเป็นกระบะ Ford Ranger ปี สองพันสี่ ครับ เขียนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับ ก็คือก๊อปมา เพิ่มเติมก็คือแคปเปิดได้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วคันเมื่อตะกี้ไม่ได้เขียนว่าแคปเปิดได้ แต่ก็เป็นแคปเปิดได้นะครับ ที่ผมบรรยายใส่ไปนะ ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรเขียน หรือว่าขี้เกียจก็ไม่รู้นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูเช่นกันครับ ที่แน่ๆคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ว่ามีจริงหรือไม่ แล้วไปสอบถามรายละเอียดในตอนวิดีโอคอลครับ ขอดูเล่มทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าอยากดูรถทั้งคู่ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะไปดูรถตัวจริงหรือไม่ ไปดูรถตัวจริงก็ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ดีให้เรียบร้อย แล้วค่อยทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดูสามคันรวดกันเลยครับ เจ้าของเดียวกัน คันแรกเป็น Nissan Navara สองจุดห้า อี รถปี สองพันแปด ครับ เป็นแคปเปิดได้ตัวสูงโรงงาน เครื่องดีเซลคอมมอนเรล สองจุดห้า วี เอ็น Turbo อินเตอร์โรงงานครับ เกียร์ธรรมดา หก เกียร์ หก สปีด แอร์เย็นภายในสะอาด กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ เครื่องเสียงมีฟัง ล้อแม็กเดิมยางดีสี่เส้นยางอะไหล่อุปกรณ์คู่มืออยู่ครบ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอนครับ คันนี้ภายนอกก็ตามสภาพการใช้งานครับ มีการใช้งานมาประมาณหนึ่งครับ ไม่ได้สวยไม่ได้ขี้เหร่ครับ ก็พิจารณาตามรูปเป็นเบื้องต้นกันนะครับ มาดูคันถัดมากันครับ เป็น Mazda BT ห้าสิบ Freestyle Cab รถปี สองพันเจ็ด ครับ เป็นแคปเปิดได้เหมือนกัน เครื่องดีเซล Common Rail สองจุดห้า เทอร์โบ อินเตอร์โรงงาน เกียร์ธรรมดา รีโมทเซ็นทรัลล็อก กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ มีคอกสแตนเลสพร้อมใช้งาน ล้อแม็กเดิมยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อยู่ครบ เครื่องเสียงมีฟัง แอร์เย็นภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกหก นะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้ เล่มเอกสารพร้อมโอน ดูจากรูปแล้วสภาพโดยรวมๆทั้งภายในภายนอก ก็จะดูดีกว่าคันเมื่อตะกี้สักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูรถตัวจริงนะครับ ถึงจะตอบโจทย์ได้ ดูจากรูปมันเป็นการดูเพียงแค่เบื้องต้นในการพิจารณาดูครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ เป็น Chevrolet Captiva สองจุดห้า แอล ที รถปี สองพันหก ครับ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองจุดห้า เทอร์โบ อินเตอร์โรงงานเหมือนกันครับ เป็นเกียร์ธรรมดา แอร์เย็น ภายในสะอาด ล้อเดิมยางดี สี่เส้นยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เครื่องเสียงมีฟัง ภาษีคันนี้ปี หกเจ็ด ครับ รถพร้อมใช้ เล่มเอกสารพร้อมโอน ทั้งสามคันนอกจากข้อมูลที่ว่ายังมีข้อมูลที่เจ้าของเขียนเหมือนกันก็คือเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม รถสีสันตามสภาพหน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องราคาครับ ราคาทั้งสามคันนี้เจ้าของเปิดไว้อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาททั้งสามคันนะครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ แต่จะบอกขอวิดีโอคอลเจ้าของก็ระบุไว้ แต่ผมไม่ได้เอามาลงไว้ครับ เจ้าของบอกไว้ว่าสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ให้วิดีโอคอลไม่ให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมให้แต่เบอร์โทรแล้วโทรไปคุยเอาครับ สนใจโทรไปคุยโทรไปสอบถามแล้วก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถทุกคันที่สนใจ แล้วตัดสินใจซื้อคันไหนก็ดูรถดูเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยดีๆก่อนทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ